การยอมรับอะค่ะบุ๊คคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันต้องมีอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า มันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันแล้วมันเป็นการเข้าใจมนุษย์กันเองว่ามันไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วการยอมรับก็เพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตอยู่กับสังคมอื่นได้ไม่ต้องเอาทัศนคติตัวเองอะค่ะมาตัดสินคนอื่นแล้วการยอมรับมันจะทำให้สังคมอะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถเก่งมากๆจริงๆอะค่ะโอกาสมากับคุณเสมอมองลึกเข้ามาอีกนิดนึงค่ะว่าพวกเราเนี่ยมีกลุ่มที่เขากำลังเผชิญความยากลำบากอยู่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนปกติทั่วไปนั่นแหละแต่เขายังไม่สามารถที่จะเข้าทำงานได้ด้วยได้เลยด้วยความสามารถของเขาเพียงเพราะเพศของเขาเองทำไมความรักถึงจะต้องมากำหนดว่าเป็นเพศชายเพศหญิงอย่างเดียวทำไมเราถึงจะต้องตีพิมพ์ความรักว่ามันมีแค่ชายกับหญิงอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ฉันได้ใช้ชีวิต ในรูปแบบที่คนธรรมดาคนหนึ่งควรจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัสถึงความลำบากถ้าคุณยังไม่รู้จริง บุ๊คอยากให้คุณเนี่ยหยุดพูดก่อน แล้วย้อนกลับไปดู คุณอาจจะไม่ต้อง ถามตัวเองก็ได้ค่ะคำถามแบบนี้ถามคนอื่นดีกว่าเพราะถ้าคุณพูดออกแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณเองอาจจะยังไม่เข้าใจจริงๆเลย ก็อยากที่จะให้ เข้าใจแล้วก็ลองมองลึกเข้ามาอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าคุณเปลี่ยนได้อะค่ะคุณจะเปลี่ยนแปลงสังคมเลยมันไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมายมันไม่ใช่แค่ตัวอักษร แต่สังคมอะมันจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและพวกเราอะกำลังรอตรงนั้นอยู่ Role model เหรอคะ จริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นนักร้องอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกันด้านนี้นะคะจริงๆก็คือเจนนิเฟอร์ฮัดสัน คือถ้าเป็นแบบ คุณแม่หรือเป็นเพื่อนสาวเขาจะรู้ดีว่าเขาก็คือแบบนักแสดงจากเรื่อง Dream Girl อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งชีวิตเขาก็เจอปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะแบบ ครอบครัวเขาถูกฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปัญหาเรื่องผิวสีที่เขาเจออีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ ค่อยๆสู้มันมาได้ด้วยด้วยตัวเขาเองด้วยความสามารถของเขาเองตรงนี้บุ๊คมองเห็นว่า มันก็ปรับมาในชีวิตของเราได้ว่าเราก็มีความสามารถที่อาจจะไม่ได้ร้องเพลงเก่งแต่เราก็มีความสามารถที่จะแบบ ตั้งใจเรียนหรือมีความสามารถด้านภาษาที่เราฝึกมาตลอดเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายาม ทำให้ตัวเราเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อให้ครอบครัวได้มีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีแล้วก็ถ้ามีโอกาส ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะก็อยากที่จะใช้ความสามารถตรงนี้ไปสู่สังคมเหมือนที่เขากำลังทำอยู่ เสียใจก็เป็น อาจจะเป็นคำพูดที่คุณพ่อคุณแม่บอกมากกว่า ว่าสิ่งที่เราเป็นมันผิด ผิดมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งณตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็เสียใจปนโมโหด้วยว่าทำไม เราไม่ได้ฆ่าคนผิดเลยแต่ว่าคนที่โดดเรียนสูบบุหรี่อะ เขากับไม่ไม่ได้โดนเยอะอะไรขนาดนี้เลยเราก็ไม่เข้าใจจน ตอนนี้เรามองย้อนกลับไปมันก็ เป็นความคิดกระบวนความกระบวนความคิดหนึ่งที่เขาอาจจะแบบเป็นความเชื่อมาตั้งแต่แต่ก่อนเงี้ยค่ะก็เข้าใจแล้วก็ ความเสียใจนะโมเมนต์นั้นนะมันก็ยังฝังอยู่ในใจเราแต่มันก็สอนให้เรารู้ว่าแบบ อย่าเพิ่ง รีบร้อนที่จะไปโต้ตอบโต้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะใช้เวลาในการกระทำในการพิสูจน์ให้เขาเห็น
เสียงกัน
อาจจะไม่ไม่ไม่ถึงปากเสียงแต่ว่าเป็นเหมือนแบบสงครามเย็นเนี่ยค่ะเงียบๆต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ เครียดช่วงนั้นก็ ไม่ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร ครอบครัวก็ไม่กล้าปรึกษาเพื่อนปรึกษาก็อายอืมจนสุดท้ายแล้วก็ คุยกับตัวเองแล้วก็อดทนว่าแบบฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นวันของฉันที่ ครอบครัวเข้าใจ
เงียบแล้วก็
ด้วยการเงียบแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่กับสื่อ พวกนิยาย <laughs> หรือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็มันก็ได้ผลจริงๆนะคะที่เหมือนแบบ ในช่วงเวลาที่เราแย่ที่สุดเราอ่านหนังสือ อาจจะไม่ใช่ความรู้อะไรเยอะแต่มันเป็นหนังสือที่สร้างอีกโลกนึงให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่ก็เล่นเกมเพื่อที่จะให้
อืม
ฟื้นเราขึ้นมาจากความเครียดตรงนั้น การยอมรับใช่ไหมคะ คือมัน ถ้าเป็นเรื่องของเพศอะไรเงี้ยค่ะบุ๊คคิดว่ามันอยู่มันจัดอยู่ในความหลากหลายความหลากหลายมันก็มีทั้งหลากหลายทางเพศความคิด การใช้ชีวิตหรืออาชีพในการเลือกใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยค่ะมันมีความหลากหลายอยู่การยอมรับอะค่ะบุ๊คคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ มันมันต้องมีอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า มันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันแล้วมันเป็นการเข้าใจมนุษย์กันเองว่ามันไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว การยอมรับก็เพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตอยู่กับสังคมอื่นได้ แล้วเราก็กลายเป็นมนุษย์ที่ เขาเรียกว่า ไม่ ไม่ต้องเอาทัศนคติตัวเองอะค่ะมาตัดสินคนอื่นอืมแล้วการยอมรับมันจะทำให้สังคมอะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ดีที่สุด บุ๊ก ก็คิดได้นะคะเรื่องแบบนี้เพราะว่า มันก็คือรูปแบบหนึ่งนิสัยหนึ่งถ้าเกิดว่าคนลองมองไปที่กลุ่มผู้หญิงก็ต้องมีกลุ่มแบบนี้อยู่แล้วหรือถ้ามองไปที่กลุ่มผู้ชายก็อาจจะมีเป็นแบบโวยวายนะตามสไตล์ผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ไม่ได้แตกต่างเลยสุดท้ายแล้วมันก็เกิดจากความอคติในใจของเราเองหรือเปล่าให้ลองย้อนกลับมาคิดอย่างนี้ดูดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งไปตัดสินเลยว่าอุ้ยวีดวายเท่ากับแรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเลย กดขี่ใช่ไหมคะบุ๊กมองว่า มันก็ยังมีปัญหาในเรื่อง เขาเรียกว่าโอกาส สมัยนี้เราต้องบอกเลยว่ามันมี beauty privilege ที่เกิดขึ้นรวมทั้งในกลุ่ม trangender เองเนี่ยค่ะ privilege มันก็เกิดขึ้นในกลุ่ม trangender ตรงนี้ค่ะมันก็มองเห็นได้เลยว่า ถ้าคุณสวยแน่นอนค่ะว่าคุณมีโอกาสมากกว่า แต่บุ๊กไม่อยากให้คนมองว่าไม่อยากให้น้องๆ trans มองว่าแบบเราต้องสวยเราต้องดูดีผิวขาวตามพิมพ์นิยมอยากให้หยุดคิดตรงนี้ไว้เลยบอกว่ามันมันไม่เกี่ยว ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถเก่งมากๆจริงๆอะค่ะ โอกาสมากับคุณเสมอ เพราะอย่างตอนนี้ก็มี role model ของ trans ต่างๆเช่นบุ๊กก็ขออนุญาตพูดชื่อนะคะเป็น
ได้เลย
พี่นิชา
อืม
ก็เห็นภาพชัดเจนเลยว่า
ใช่
เขา เขาเขาเรียกว่าล้ม stereotype ของสวยพิมพ์นิยมออกไปได้เลยแล้วเขาก็มีความสวยในสไตล์ของเขา
อืม
แถมความสามารถจากที่บุ๊กได้พูดคุยแล้วก็เรียนรู้กับเขาเนี่ยเขาก็คนเก่งมากๆคนหนึ่ง ตรงเนี้ยก็บุ๊กคิดว่า อยากให้หยุด stereotype หรือก็ ให้โอกาส ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีความสามารถดีกว่า จริงๆเห็นด้วยอยู่แล้วค่ะเห็นด้วยเลยเพราะว่าการที่มันจะมีม็อบขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นก่อน
อืม
ซึ่ง บุ๊กเชื่อว่าตอนนี้ปัญหาของในม็อบแต่ละคนเองอะเขาก็มีแตกต่างกันเอาเป็นสิ่งที่บุ๊กเห็นด้วยก็คือปัญหาในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ หรือ ความเหลื่อมล้ำต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะเขาออกมาเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิว่า ทำไม การใช้ชีวิตของเขาถึงลำบากทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเหมือนกัน เสียภาษีเหมือนกัน พวกนี้ก็ก็ก็เห็นด้วยนะคะแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ เป้าหมายเขาอาจจะแบบแตกต่างกับเราอะไรก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสนใจขนาดนั้นแต่ก็ติดตาม ใช่ปุ๊กอยากที่จะพูดถึงผู้ที่มีอำนาจ
อืม
อยากให้ เปิดใจแล้วก็ลองลองดูมองลึกเข้ามาอีกนิดนึงค่ะว่าพวกเราเนี่ย มีกลุ่มที่เขากำลังเผชิญความยากลำบากอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนปกติทั่วไปนั่นแหละแต่เขายังไม่สามารถที่จะเข้าทำงานได้ด้วยได้เลยด้วยความสามารถของเขาเพียงเพราะ เพศของเขาเอง หรือ เขาเรียกว่า คำนำหน้าหรือแม้ว่าการแต่งงานเนี้ยค่ะ ทำไมความรักถึงจะต้องมากำหนดว่าเป็นเพศชายเพศหญิงอย่างเดียว ทำไมเราถึงจะต้อง ตีพิมพ์ความรักว่า มันมีแค่ชายกับหญิงอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วความรักมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มีกฎผู้ที่ผู้ที่มีอำนาจอย่างเงี้ยค่ะบุ๊คก็อยากที่จะให้ เข้าใจแล้วก็ลองมองลึกเข้ามานิดนึง แล้วก็ถ้าคุณเปลี่ยนได้อะค่ะคุณจะเปลี่ยนแปลงสังคมเลยมันไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมายมันไม่ใช่แค่ตัวอักษร แต่สังคมอะมันจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและพวกเราอะกำลังรอตรงนั้นอยู่
ตรงไหนบ้าง
จริงๆแล้วถ้าหลักๆเลยก็อย่างเช่นคำนำหน้าอย่างเงี้ยค่ะ สิทธิการเลี้ยงดูบุตร การแต่งงานเพศเดียวกันอันนี้เป็นหลักๆที่เราเห็นเลย ก็ บุ๊คคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ พวกเรา trangender อะค่ะมัน ไม่ควรที่จะต้องออกมาเรียกร้องด้วยซ้ำเพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เรามี แล้วก็ มันก็แสดงให้เห็นได้ว่ามันมีความเหลื่อมล้ำแล้วก็การปฏิบัติอย่างแบบไม่เท่าเทียมอย่างเงี้ยค่ะอืม เรียกร้องมากเกินไปใช่ไหมคะ บุ๊กก็ต้องขอถามกลับก่อนว่ามากตรงไหน
พูดเลย
เพราะว่า คนที่เขาพูดอะค่ะเขาอาจจะไม่รู้เลยว่า กลุ่มพวกเราอะเจอปัญหาอะไรบ้างเขาอาจจะมองแค่ว่าสื่อ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวละครซีรีส์หนังภาพยนตร์เนี้ยค่ะมันก็เริ่มเปิดแล้วก็จริง แต่คุณลองมองลึกเข้าไปนิดนึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานด้านวงการบันเทิงอะค่ะ เขาจะมีโอกาสด้านไหน เพราะบางทีแค่อย่างข่าวปีนี้ก็มีที่ทรานส์คนหนึ่งไปสมัครงานแล้วก็โดนปฏิเสธ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าสังคมมันยังแบบ มันยังมีอยู่ปัญหาเรื่องนี้แล้วมันยังเป็นปัญหาเรื้อรังที่ ยังไม่ได้ถูกการแก้ไขเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราออกมาพูดเนี่ย มันไม่ได้แสดงว่าเราได้รับสิทธิ์ที่มันพิเศษเลย สิทธิพิเศษมันไม่ มันไม่ได้หยิบที่จะมาพูดได้อะค่ะเพราะสิ่งที่พวกเราเรียกร้องอะมันไม่ใช่บอกว่าฉันขอเงินหกล้านบาทอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขอ privilege แต่มันเป็นการ ขอให้ฉันได้ใช้ชีวิต ในรูปแบบที่คนธรรมดาคนหนึ่งควรจะเป็นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัสถึงความลำบากถ้าคุณยังไม่รู้จริง บุ๊คอยากให้คุณเนี่ยหยุดพูดก่อนแล้วย้อนกลับไปดู คุณอาจจะไม่ต้อง ถามตัวเองก็ได้ค่ะคำถามแบบนี้ถามคนอื่นดีกว่าเพราะถ้าคุณพูดออกแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณเองอาจจะยังไม่เข้าใจจริงๆเลย
ว่า
ตามความคิดของบุ๊คคิดว่ามากมากเลยนะคะ
ใช่อืม
แต่ ต่อให้มากเพียงใดถ้ากฎหมายมันไม่เปลี่ยนแปลงตามอะค่ะมันก็เท่านั้น
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องการสิ่งที่มาคุ้มครองชีวิตเราอยู่ดี ก็ยังมีค่ะบุ๊คคิดว่ายังมีแต่อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนแต่ก่อนละ
อืม
อาจจะยังมีแค่บางกลุ่มบางอาชีพที่เขายังมีกำหนด เอ่อเขาเรียกว่า description ของการสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ ทัศนคติความคิดของบางกลุ่มคนที่เขายังเชื่อในความเชื่อเดิมๆของเขา บุ๊คก็เข้าใจนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยบุ๊คคิดว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากใครสักคนหนึ่งที่กล้าที่จะออกไปทำกล้าที่จะหยิบมาพูดอะค่ะบุ๊คว่ามันจะเปลี่ยน ทุกอย่างให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่ บุ๊คคิดว่าประสบความสำเร็จแน่นอน
อืมคิดว่าจะใช้เวลานานไหม
โอ้แต่เวลา <laughs> ระยะเวลานี้ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้มีอำนาจแล้วก็ตัวแทนที่เราเลือกไป
อืม
ให้เขาได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมาย ตรงนี้อาจจะในเรื่องระยะเวลากระบวนการบุ๊คอาจจะไม่ไม่ไม่ทราบละเอียดแต่บุ๊คเชื่อว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่ หนึ่งเดือนหนึ่งปีแน่นอนค่ะมันอาจจะต้องค่อยๆเปลี่ยน แต่บุ๊คเชื่อว่าถ้าคุณเปิดใจถ้าตัวแทนที่เราเลือกไปเนี่ยเข้าใจเราจริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เรียนต่ออยู่ที่มหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งอยู่ตรงกรุงเทพสำนักงานกรุงเทพค่ะ เรียนเป็นจีนธุรกิจใช่ค่ะ
เป็นปริญญาโทเลย
เป็นเป็นปริญญาตรีใบหนึ่งค่ะตอนแรกว่าจะเรียนปริญญาโทแต่ว่ามาเจอหลักสูตรตรงนี้แล้วเราก็ดูแล้วแบบเฮ้ยเราชอบเรามันได้เรียนหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียนเลยดีกว่าแล้วก็
อ๋อ
เหมือนช่วง ปลายปลายปีสามปีสี่เนี่ยจะได้มีโอกาสไปที่ที่วิทยาเขตใหญ่ที่ปักกิ่งด้วยก็เลยอยากอยากที่จะไป ตอนนี้ก็มีงานประจำเป็น Content Writer ค่ะเขียนบทความแล้วก็ ดูแลเรื่องโซเชียลมีเดียของทางบริษัทค่ะแล้วก็ ถ้านอกจากนั้นก็เป็นเปิดเพจสอนภาษาชื่อ Open My Book ค่ะก็จะมีสอนภาษาเล่าตำนานแล้วก็มี vlog บ้างแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะสอนพิเศษภาษาจีนนะคะ
เหมือนกันนะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะจริงๆเพิ่งจะเริ่มมีนะคะก็คือคิด ใน hashtag voice for the voiceless คือแต่ก่อนไม่เคยมีโครงการมาก่อนนะคะแต่พอเริ่มที่จะเข้าใจสังคมมากขึ้นในในในช่วงปัญหาปีนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำต่างๆแล้วคนที่เขาอยากที่จะพูดอะไรออกมาแต่เขาไม่มีพลังมากพอหรือเขาไม่มี
อืม
เขาเรียกว่าความสนใจมากพอจากผู้คนนะคะ คำพูดตรงนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ไม่ได้เกิดผลอะไร แต่บุ๊กจะมาช่วยพวกเขาเองที่จะหยิบเรื่องราวต่างๆมาพูด ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งเข้ามาบอกพูดคุยกับบุ๊กได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือทางเพจนี้ค่ะ บุ๊กก็จะเข้าใจพยายามที่จะ เข้าใจประเด็นนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันต่อว่าเราอยากที่จะ ดำเนินการไปทางไหน direct มาได้เลย Facebook หรือว่าเป็น
Facebook เพจของบุ๊กเลย
ไอ จี Instagram ต่างๆ พวกนี้ค่ะ รับฟังหมด แล้วก็ถ้าอันไหนเห็นด้วยแล้วก็คิดว่ามันมันมันทำเป็นรูปธรรมได้อะค่ะ ก็มาคิดด้วยกัน แต่ถ้าอันไหนที่บุ๊คคิดว่ามัน ค่อนข้างยากหรือว่า อาจจะไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องนึง